วันที่ 13 เมษายน วันเสาร์ 5 นี้เป็นวันแรงวันแข็งทำสิ่งนี้ได้ แต่มีข้อห้ามทำเด็ดขาดวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2567 นี้เป็นวันเสาร์ 5 เกิดขึ้นในรอบ 10 ปีขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องวันที่ 13 เมษายน วันเสาร์ 5 วันแรง วันแข็งทำสิ่งนี้ได้ค่ะ แต่มีข้อห้ามทำเด็ดขาดด้วยค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้จึงขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ให้กับท่านกันก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะโบราณอาจารย์ทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าที่เรียกกันว่าเสาร์ห้านั้นคือวันเสาร์ข้างขึ้นหรือข้างแรม5ค่ำเดือน5ค่ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงวันเสาร์ที่5ตามปฏิทินทั่วไปแต่อย่างใด นะคะฉะนั้นซึ่งโอกาสที่จะเกิดเป็นเสาร์ห้าแบบนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 ปีครั้งค่ะ ตามคติความเชื่อของคนโบราณเชื่อกันว่าเป็นวันที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากคือดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งและมีพลังมากๆ โดยหากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลใดๆ ก็ตามในวันเสาร์ห้านั้นก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดเมตตามหานิยมมากๆกว่าปกติค่ะ และถือว่าเป็นฤกษ์ดีฤกษ์แข็งด้วยค่ะ ฉะนั้นความจริงๆแล้ววันเสาร์ห้านั้นคืออะไร ก็คือไม่ใช่วันเสาร์ที่5วันที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันค่ะ เพราะวันเสาร์ห้าและวันที่5ก็ตรงกับวันเสาร์ซึ่ง2วันอย่างนี้ไม่ใช่วันเดียวกันค่ะซึ่งตามความเชื่อทางไสยศาสตร์เคยมี กรณีที่ว่ามีเหตุการณ์ระทึกไฟไหม้ที่ศาลเพียงตาที่หน้าศาลอาญารัชดาที่บริเวณโค้ง100ศพนั้นค่ะ เป็นอันที่เล่าลือเรื่องอาถรรพ์ซึ่งสันนิษฐานกันว่าดังนี้คือเหตุเกิดเพราะ นักเสี่ยงโชคหรือผู้ที่มีความเชื่อเรื่องวันแรงแห่กันไปจุดธูปเทียนขอพรในวันคืนวันเสาร์เป็นเสาร์ห้าที่ผ่านมากันเป็นจำนวนมากค่ะ นั่นคือชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดอย่างมหันต์ค่ะ ระหว่างวันเสาร์5และวันที่5ที่ตรงกับวันเสาร์ซึ่งทั้งสองวันนี้ไม่ใช่วันเดียวกันนะคะ ทุกท่าน ฉะนั้นตามความเชื่อทางโหราศาสตร์นั้นคือเสาร์ห้าทางโหราศาสตร์หมายถึงวันขึ้นแรม5ค่ำเดือน5ของไทยและเป็นวันที่หาได้ยากยากมากยิ่ง 2-3 ปีกว่าจะมีมาสักครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากต้องตรงกันให้ครบทั้ง3อย่างจึงใช่ค่ะ นั้นก็คือต้องเป็นวันเสาร์ที่เป็นวันพระจันทร์ขึ้นหรือแรม5ค่ำและต้องเป็นเดือน5ของไทยอีกด้วยค่ะ และฉะนั้นวันเสาร์5สำคัญนี้ท่านทั้งหลายจึงนิยมใช้ในการ ปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆค่ะ โดยถือว่าเป็นวันที่แรงเป็นวันที่แข็ง และจะส่งอิทธิพลให้เครื่องรางของขลังต่างๆนั้นมีอิทธิฤทธิ์เหนือมากยิ่งกว่าการทำปลุกเสกของขลังต่างๆในวันอื่นๆ ซึ่งการประกอบพิธีพุทธาภิเษกของวัตถุมงคลเพื่อบังเกิดอิทธิคุณด้านมหาอำนาจมหาอุดนั้นเหนือกว่าปกติค่ะ โดยคติความเชื่อนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่เป็นสิ่งที่บอกกล่าวกันมาจากท่านครูอาจารย์นักโหราศาสตร์รวมทั้งมีจดบันทึกกันไว้ในตำราจากโบราณอาจารย์ค่ะ รวมทั้งท่านอาจารย์โหราศาสตร์ชื่อดังท่านเป็นเลขาธิการสถาบันพยากรศาสตร์ไทย และท่านก็เป็นเจ้าของฉายาโหรฟันธงกล่าวไว้ว่าตามคติความเชื่อของโบราณอาจารย์ เชื่อกันว่าดังนี้ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งและมีพลังมาก ซึ่งหากมีการประกอบพุทธาภิเษกวัตถุมงคลใดๆก็ตามใน วันเสาร์ห้านั้นก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดค่ะ ฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องของวันเสาร์ห้านั้นหมายถึงวันเสาร์ซึ่งตรงกับวันขึ้นหรือแรม5ค่ำเดือน5โดยเริ่มความมาเมื่อ 20 ปีก่อนนั้นว่ามีวันเสาร์5แรม5ค่ำเดือน5ที่มีรูปพระงามที่สุดนั้น โดยมีพระห้าองค์ที่เป็นเพื่อนรักกันรักใคร่สนิทสนมกันมากและต่างก็มีวิชาความรู้ติดตัวกันมาพอสมควรประชุมคิดกันว่าวันเสาร์ที่จะถึงจะนั่งปลุกเสกของตลอดทั้งคืนกันซึ่งพระภิกษุทั้งห้าองค์นั้นมีพระเครื่องที่เก่าแก่ที่สุดงดงามมากที่สุดและรักมากที่สุดค่ะ โดยท่านพระองค์มีพระกริ่งคลองตะเคียนค่ะ มีพระยอดธงมีพระท่ากระดานค่ะ มีพระสมเด็จและมีพระนางพญาอีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันห้าค่ำเป็นวันอมฤตโชคของวันเสาร์ซึ่งเป็นวันแห่งความหนักแน่นมั่นคงแข็งกร้าวและมีพลังพิเศษจากพระเสาร์ค่ะ จึงยิ่งจะเพิ่มทวีคูณในวันนี้นั่นเองค่ะ ฉะนั้น เครื่องรางของขลังใดๆก็ตาม เมื่อเข้าพิธีพุทธาภิเษกหรือปลุกเสกในวันนี้ก็จะมีฤทธิ์อย่างมากๆยิ่งค่ะ และเรื่องที่สำคัญนอกจากนี้นะคะ ในทางโหราศาสตร์วันแรม5ค่ำนี้ยังไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับการทำมงคลบางอย่างค่ะ เช่นไม่ควรปลูกบ้านเรือนค่ะ ไม่ควรขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ไม่เหมาะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากทำการค้าขายใดๆ ในวันนี้จะมีลาภมากและเหมาะ ในการไถ่ชีวิตวัวควายโคกระบือค่ะ ส่วนทางล้านนาถือว่าเป็นวันแรม5ค่ำมีโฉลกมากกว่า5ค่ำค่ะ โดยผีแวดล้อมกองเอาคือเป็นวันที่ไม่เหมาะทำการมงคลสำคัญค่ะ แต่หากจะทำการจริงๆก็ต้อง ดูฤกษ์ยามอื่นประกอบอีกด้วยค่ะ ดังนั้นความหมายว่าวันเสาร์5จึงไม่ใช่วันเสาร์ที่ซึ่งตรงกับวันที่5นะคะ ทุกท่านไม่ใช่วันเสาร์ที่ตรงกับขึ้นหรือแรม5ค่ำและไม่ใช่แค่วันเสาร์ของเดือนที่5เท่านั้นนะคะ แต่คำว่าวันเสาร์5นั้นก็คือเป็นวันที่ต้องมีต้องครบทั้งวันและเดือน และเวลาพระจันทร์ด้วยค่ะ นั้นคือเป็นวันแรมหรือขึ้น5ค่ำและเดือน5ด้วยและที่ต้องตรงกับวันเสาร์เท่านั้นค่ะ ฉะนั้นวันเสาร์5จึงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาวันเสาร์5ที่ผ่านมาคือเช่นวันที่ 23 เมษายน 2554 ค่ะ คือตรงกับวันเสาร์แรม5ค่ำเดือน5และวันที่ 1 เมษายน 2560 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น5ค่ำเดือน5และวันที่ 28 มีนาคม 2563 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น5ค่ำเดือน5ค่ะ ฉะนั้นต่อไปเป็นวันสำคัญวันต่อมานี้คือจะตรงกับ วันที่ 13 เมษายน 2567 นี้เองค่ะ คือเป็นวันขึ้น5ค่ำเดือน5ปีมะโรงนี้ค่ะ จะเป็นวันเสาร์5ที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ แต่อย่างใดก็ตาม เรื่องของในวันเสาร์5ที่จะถึงนี้นะคะ นี้คือวันเสาร์ที่วันที่ 13 เมษายน 2567 ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ไทยปีนี้ค่ะ ซึ่งจึงจะมาขอเปิดที่มาของวันที่ 13 เมษายนปีนี้กันค่ะ ว่าทำไมวันสงกรานต์ต้องตรงกับวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ตามหลักโหราศาสตร์คือดูวันที่เทวดาและพระอาทิตย์หรือองค์ รวิเทวดาเคลื่อนที่ย้ายไปเข้าสู่ราศีใหม่ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับคำว่าสงกรานต์ที่หมายถึงการก้าวขึ้นเข้าสู่หรือการเคลื่อนที่ ซึ่งความจริงแล้วทุกเดือนต่างก็มีวันสงกรานต์เรียกว่า สงกรานต์เดือนค่ะ แต่ที่เรารู้จักเพียงสงกรานต์ในเดือนเมษายนนะคะ ก็เป็นเพราะเดือนนี้มีความสำคัญมากที่สุดค่ะ คือความสำคัญของสงกรานต์ในอดีตนอกจากจะเป็นวันเทศกาลเล่นน้ำอย่างที่เราเข้าใจในทุกปีแล้ว และยังเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราอีกด้วยค่ะ โดยการใช้สงกรานต์เดือนเมษายนเป็นวันปีใหม่นี่เองค่ะ จึงทำให้สงกรานต์เดือนเมษายนนี้มีความพิเศษมาก มากกว่าเดือนอื่นๆค่ะ การที่สงกรานต์เดือนนี้ถูกนับเป็นวันปีใหม่ของไทยเราที่มีที่มามาจากที่โหราศาสตร์ มีราศีเมษเป็นจักราศีแรก สูตรการเคลื่อนที่สู่ราศีเมษจึงเป็นการเริ่มต้น ปีใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงราศีในเดือนเมษายนนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงตรงกลางเดือนค่ะ แต่ยังเป็นสงกรานต์ประจำปีอีกด้วยค่ะ โดยประเทศไทยเราจึงใช้สงกรานต์เป็นวันปีใหม่ตั้งแต่นั้นมา คือตั้งแต่สมัยสุโขทัย จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2483 ค่ะ จึงได้มีการเปลี่ยนไปใช้เป็นวันที่ 1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากลทั่วโลกเขานั่นเองค่ะ ถึงกระนั้นจนถึง ปัจจุบันนี้ คนไทยเทศกาลสงกรานต์ก็ยังนับว่ามีความสำคัญกับคนไทยเราค่ะ คือเนื่องด้วยประเพณีไทยเราดั้งเดิมมีการปฏิบัติต่อกันมาหลายชั่วอายุคนอย่างเช่นการรดน้ำดำหัว ผู้ที่มีอาวุโสในครอบครัวของคนไทยเราค่ะ และการทำบุญสรงน้ำพระและการเล่นสาดน้ำและกิจกรรมอื่นๆเป็นต้นอีกด้วยค่ะ ด้วยตามปกติแล้วนะคะ เทศกาลสงกรานต์จะมีระยะเวลา 3 วันคือช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปีนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม สงกรานต์นั้นก็เป็นเหตุที่อิงกับโหราศาสตร์จึงทำให้วันละราศีซึ่งอาจไม่ได้เกิดขึ้นตรงกับทุกปีค่ะ แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าเรามีวันสงกรานต์ที่ถูกกำหนดไว้ช่วงเวลาเดิมของทุกปีเช่นนี้แล้ว เพราะเหตุใดวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปีจึงถูกเลือกให้เป็นวันสงกรานต์ตามบันทึกในอดีตนั้นค่ะ พบว่าวันสงกรานต์ในแต่ละปีนั้น ก็ไม่ตรงกันค่ะ คืออย่างเช่นในช่วงรัชกาลที่ 4 สถานที่บางที่เริ่มต้นวันที่ 11 เมษายน แต่ในบางที่เริ่มวันที่ 12 เมษายน หรือย้อนกลับไปถึงช่วงสมัยอยุธยาโดยอ้างอิงจากพงศาวดารบันทึกเหตุการณ์กรุงแตกที่จุลศักราช 129 ค่ะ พบว่าวันดังกล่าวตรงกับวันสงกรานต์กลาง หากแต่ในปัจจุบันตรงกับวันที่ 14 เมษายนค่ะ ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เราทุกคนทุกท่านต่างก็จดจำเหมือนกันเป็นประเพณีว่าวันที่ 13 เมษายนนี้คือวันเริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรา ซึ่งการกำหนดวันดังกล่าวนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2491 และนอกจากนี้ก็อยากให้เป็นวันหยุดราชการด้วยค่ะ และเป็นวันครอบครัวให้ได้พบกันมีความรักความอบอุ่นให้กัน ในครอบครัวค่ะ และได้เป็นวันปีใหม่ของไทยและได้หยุดพักผ่อน มีความสุขเล่นน้ำด้วยกันในวันสงกรานต์นั้นเองค่ะ และจึงขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกัน ในวันนี้นะคะ ท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ให้โอกาสได้ดูแลท่านทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ สาธุค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นธรรมทานบุญ ขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทินกราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ